สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง dd จะพามา ดูเจ้าวาล์วน้ำ3ทางเครื่องซักผ้านะครับ เราจะมาดัดแปลงมันนะครับ เนื่องจากมันเสียทั้ง2ตัวเลยครับ อันนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งซื้อมาใหม่ใช้ไปสักพักก็เสียอีกนะครับ แต่เราไม่อยากเสียเงินซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะถอด เจ้า ไอ้เนี่ยเขาเรียกรีเลย์หรือตัวโซลินอยด์วาล์วเนี่ยนะครับ จะยำกันแล้วก็เอามาใส่แทน ตัวนี้มันจะใช้ไฟ 220 โวลต์ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะ ถอดยากหน่อย เนี่ยมันใช้ไฟ 220 โวลต์ แต่ถ้าเราจะเช็คว่ามันดีหรือเสียนะ เราก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ R คูณ X คูณ 100นะครับ ถ้าเข็มมันขึ้นก็แสดงว่ามันใช้ได้ เนี่ย มันยังใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ตัวนี้เสียแล้วเข็มไม่ขึ้นนะเพราะเราลื้อออกมาแล้ว นี่ตัวนี้ก็เสียแล้ว ถ้าเสียแล้วมันจะไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ก็ทำการถอดยำไปเลย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า แล้วเราถอดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้สภาพมันยังดีอยู่ เดี๋ยวจะหาวิธีถอดเจ้าตัวนี้ออกมามาใส่ฝั่งนี้ ถ้าเวลาถอดก็ใช้ไขควงแบนๆเล็กๆงัดตรงนี้ ไม่ให้มันเสียหาย นี่มันก็จะดันออกมาเอง มันเป็นสวมไว้เฉยๆ มันจะแน่นๆหน่อย เนี่ยครับก็ค่อยๆแงะทีละข้างนะ ระวังพลาสติกมันแตกอย่างเดียว มันจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะ ไขควงเราก็ใหญ่ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆงัดออกมา แล้วก็บิดออกมาเนี่ยครับ มีอะไรเก่าก็ดีอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ยำได้ ไม่ต้องวิ่งรถไปซื้อ ให้ไกลครับ นี่ เราก็มาใส่ฝั่งนี้เลย ถ้าซื้อใหม่ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่นะครับ ทั้งชุดนี้ ฉันเคยซื้อมา300กว่าบาทนะ นี่ เท่านี้ก็ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองประกอบดู เดี๋ยวเราจะเช็คมันอีกรอบหนึ่งนะ นี่เข็มขึ้นใช้ได้ เข็มขึ้นใช้ได้ เข็มขึ้นใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปลองประกอบกันเลยล็อกตรงนี้ก่อนจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็สวมไปเลย
แกงไก่
แล้วก็ดันมาอย่างนี้นะ
หอม น้องหอยังไม่มากินข้าวเหรอ
ยัง แล้วก็เสียบ
ไม่เห็นกลับมานี่เลยอ่ะ
มีอยู่สวิตช์มีอยู่3ตัว
ลงทุนข้าวแมวทำแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเทสดูเลย
ฮะ
ปิดฝาไปเลยดีกว่า เราลองเทสดูก่อนว่าน้ำมันจะรั่วไหม
เออไม่หวานเบิร์นน้ำลวกน่ะ
นี่ประกอบเสร็จแล้วนะ ทดสอบดูแล้วน้ำอะไรก็ไม่รั่วนะเดี๋ยวเราจะประกอบกลับไปเลย ฝาแล้วก็ล็อกเลย นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ไม่มีน้ำรั่วซึมแล้ว เรียบร้อยปกติ น้ำไหลแล้ว พอจบ
ได้ยัง วะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะชำแหละเจ้าตัวนี้ดูนะครับว่าทำไมมันถึง เสีย ต้องผ่าออกมันเป็นรอยแตก ใช้แบบบีบไปบีบมาเนี่ย เนื่องจากเลื่อยเราไม่คมนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราชำแหละออกมาแล้วข้างในมันจะเป็นทองแดงหมดเลยนะ เราพยายามรื้อออกมาแล้วข้างในมัน เป็นขดลวดพันอยู่นะ ที่มันเสียมันอาจจะขาดเลย หรืออะไรสักอย่างนะเพราะตรงพลาสติกนี้มันแตกเลย ข้างใน อันนี้จะเป็นทองแดงพันไว้รอบเลย มีแต่ทองแดงนั่นเลย เป็นขดทองแดงตัดกับแท่งเหล็ก เวลาจ่ายไฟก็จะเหนี่ยวนำให้วาล์วน้ำเปิดปิดได้ เนี่ยถอดออกมาแล้วก็ไม่มีอะไร เนี่ย นี่แต่ลวดทองแดงขดไว้